ตีนออกเลย
แน่
กูน่าจะยิงแบบเม็ดเดียวตายอ่ะ
พอกูมามึงก็ไปแต่งปืนนี่ฮะ
กูน่าจะยิงเม็ดเดียวตายเหี้ยไม่สตรีนไม่จำเป็นหรอก
เอ้ ยถ้าเป็นคุยเม็ดเดียวตาย ทุย มึงรู้จักโลตัสหรือเปล่า
รู้จักปืนกลเรา
คนพ่อ กูยิงให้ชักดิ้นชักงอเลยเดี๋ยวก่อน เอ้ยไอ้กบในกะลา อะไรอ่ะ นึกว่าจะโหด <coughs> อาการเป็นไงวะ
ยังไม่ชินกับเครื่อง
ใช่เปล่า
ใช่
โอ้โหมึงไม่ตายเฮียเราไปหาพ่อมึงข้อนึงอะ มึงไม่ตายแกเฮ้ย
ทำไมกูรู้สึกว่ากูวิ่งหนักๆวะ
ปืนโง่มา
ไอ้เหี้ยกูยิงติดรถสองรอบเลย กูรู้แล้วว่าทำไมกูวิ่งหนัก
ทำไม
กูรู้ว่าขาตั้งปืนออก
โอ้ ไอวี
หนักไว้ โคตรหนักอ่ะแทบเดินไม่ไปแทบอยู่กับที่อ่ะอะไรแล้วนั่นน่ะ
เอามีดสไลด์สิ โอ้โห ไอคิมคือโซโหไวยังวะ
โอ้ยเหี้ยกูกดปุ่มยิงไม่โดนเลย
เอามายืน
แม่งไม่ขึ้นสโคปให้กดไม่โด ผมแม่งน้อยไป กูสไลด์ติดเหี้ยเว้ย
ปืนมึงสับไปยังวะ เฮ้ย ปืนโง่ไอ้เหี้ย
มาดิมา
เออเอออือโอ้
โอ้ยกระตุก ไม่ได้กระตุกเหี้ยกูตาย
มันเด้งใช่ไหมมันเด้งขึ้นมาหน้าจอ
ไม่ทำงานนะเจอ๋อ
อุ้ย
เฮ้ยเว็บไปคุยดิเหี้ยกูโดนไม่ยิงกดอย่างเดียวเลยสัตว์
อู้ กูโคตรเก่งอ่ะ เหี้ยกูเก่งชิบหายเลยตีเหี้ย ไอ้ปลาหาพ่ออย่าปลาหาพ่อเอ้ย
อะไรนะ
ปลาระเบิดควันหา
ไอ้เหี้ยกบในกะลาไอ้เหี้ยกบในกะลา
กบกะลาพ่อไอสัตว์ปลาระเบิดควันทำเหี้ยอะไรล่ะ
วิ่งหาอย่างเดียวเลยสัตว์
พ่อมึงกบหลังรถไอ้เหี้ยเอ้ย
มึงก็หลังไอ้เหี้ยมึงหลังกูหน้ารถไอ้สัตว์กบหลังรถเหี้ยอะไรมึงก็หลัง
เอาเหรอไอ้เหี้ย
แต่โดนรถเกี่ยว
โอ้
อะไร
เอาเอามึงเอาหรือเปล่า มึงเอาหรือเปล่ามึงเอาหรือเปล่า
ไอ้เหี้ยมึงเห็นตองกูนี่ไหมแม่งเดินพูดช้า
เห็นดิช้าจัดอะ ปืนมึงหนักเท่าไหร่เนี่ย1 ตันวะเนี่ยไอ้เหี้ย
แทบยืนกับที่ไอ้เหี้ย
อืม
กูหามึงไม่เจอไอ้สัตว์
ตาบอดแล้วมึงอะ ตัดแว่นใส่เลย ออฟตัดต้องเข้าออฟตัดต้องเข้า ออฟตัดต้องเข้าโอ้ยไอ้เหี้ย กูอ่อนให้ไงสงสารมึงไอ้เหี้ย เห็นคิ้วไม่ค่อยมีมึงอะไอ้กบหลังรถ
มึงไงเหี้ยมึงโผล่แค่หัวเอง
กูกบหลังท่อนไม้เว้ยไอ้เหี้ย เฮ้อ ควยเหี้ยโปไอ้สัตว์รู้ว่ากูจะวิ่งมา
โอ้ตัวแดงเหี้ยยิงโดนแล้ว
เอ้า มึงก็หลบกูสิไอ้เหี้ยมึงวิ่งมาชาร์จกูทำห่าเลยแล้ว
กบหลังเสาไอ้สัส
<laughs> โอ้โหไอ้เหี้ย โอ้น้ำโด่งครับน้ำโด่งครับน้ำโด่งไม่ต้องพูดเยอะ น้ำโด่งครับ
กบแอบ
กบเหี้ยอะไรเดี๋ยวกูทุบเลย กูจับต้มเลยหากบเลย เอา เอาเหี้ย โอ้โคตรควายโคตรควายมันควาย เอ้ามึงยิงได้ไงอ่ะไอ้เหี้ย
ตบหลังรอบไอ้สัส
ไอ้เหี้ยดิ ไอ้เหี้ยดิ
กำลังถือมีดวิ่งเล่นเลยเนี่ย ไอ้เหี้ยคนเดินไม่ได้มึงเห็นโอ้โหคนจะลุก
เอ้าไอ้เหี้ยเอ้ย มึงเป็นควายเอ้าโอ้เหมือนเก่งอะมึงอะเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึง นี่ละมึงนี่กับเรา
โอ้ย เอ้ยมึงจะกระโดดออกไปเลยอะ
พ่อไปยิงโจ้ไอ้เหี้ยกระโดดอยู่นั่นแหละ เอ้ามึงรู้ได้ไงอ่ะไอ้เหี้ยมึงรู้ได้ไงอ่ะ
เปิดประสาทสัมผัสทั้งห้าไอ้โง่
อ่าประสาทพ่อมึงอะไอ้เหี้ยประสาทบ้านมึงอีก
ไอ้เหี้ยมึงเห็นปะกูเดินโคตรช้าไอ้เหี้ยโคตรเสียดายไม่เอาของออก
ขวางทิ้งซะปืนไอ้สัส ไม่ตายมันไม่ตาย
ไม่โผล่แค่หัวไอ้เหี้ยกูยิงไม่ได้
มาดิมาดิ โดนึกว่าจะแน่ไอ้เหี้ย ฝีมือเรามันต่างกันเกินไป
ยิงกูจากไหนอะ
<laughs> ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูหามึงไม่เจอจริงๆไอ้เหี้ย
โดดดองดองดองอยู่นั่นแหละไอ้ห่า
ตุ๋ยเหี้ยตุ๋ย
โอ้ร้องถุยโอ้ กูยังไม่ตาย
โอ้ยเหี้ยกูยิงโดนไม่ตายเหี้ยปืนไม่ได้เบาเลยนะ เฮ้ยตรงนั้นอีกแล้วไม่โผล่แค่หัวไอ้เหี้ย
เอ้ยตะกี้กูยิงมึงแค่หัวเหมือนกัน
อะไรวะ
เห็นแค่หัวมึงตะกี้กูอะ อยู่เฉยๆดิ มึงวิ่งทำเหี้ยอะไร มึงวิ่งทำเหี้ยอะไร เบื่อ อ่อนให้ไง ไม่อยากเล่นเชิงเยอะสงสาร
กูเกลียดมากเลยเวลาตอนที่กูยิงเสร็จแล้วแม่งยืนอยู่กับที่อะ ปล่อยไม่ทัน
อืม กูนี่มันโหดจริงๆเลยว่า เฮ้ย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 ไม่ตาย โอ้โหไม่ตายโอ้
มันต้องยิงหัวไอ้เหี้ยมุมมึงอะโผล่แค่หัวโคตรยาก
ไปไหนแล้ววะ
ทำไมมึงขึ้นสโคปไวกว่ากูวะ
เทพเจ้าด้วยวะ มึงรู้จักกบหลังรถเปล่ากบหลังรถอะฮะ มึงยิงกูโดนเปล่า มึงยิงรถทำไม เออไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้แค่หัวไอ้เหี้ยมึงอะต้องยิงหัวอย่างเดียวเลยหลายตัวแล้ว
มึงโผล่แค่แบบครึ่งตัว
เหี้ยกบหลังรถอีกแล้วไอ้เหี้ยยิงติดรถ
<laughs>
ไอ้เหี้ยกูแบบมึงยืนกับที่เหรอไอ้เหี้ยขาตั้งไม่ได้เอาออกเอาขาตั้งปืนมาด้วย กูเดินแล้วนะเว้ยกูวิ่งอยู่ด้วย
นั่นวิ่งอะนะ แถวบ้านเลขคานสิ มึงจะวัดกูเหรอ โอ้
ยิงหัว
โอ้
โอ้ยยิงโดนไปแล้วเหี้ยตัวแดงเหี้ย เออกูเดินกูวิ่งอยู่ใช่ปะ
จี๊บจี๊บ อ้าว ขาหนาพ่อกูอะ <laughs> หมดแม็ก
ไอ้เหี้ย ปืนยิงมึงไม่ตายไอ้เหี้ย
อืมไอ้เหี้ยยิงกันแม็กครึ่งไอ้สัส ซูมควยอะไรไอ้เหี้ย อืม
ไอ้โคตรบ่อย
ดูหาอะไรไหมดูดูดูไอ้สัตว์ดู ดูไว้ดูไว้
ไปอาวีเจ๊
อาวีเหี้ย
อาวีเวฟมาแล้วเนี่ยปิดพัดลมด้วยเวฟเสียงดัง
โอ้
เอาพัดลมหลบอะเสียงมันดังอะ เออ